สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ยามเย็น สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
ของมัน
มาอยู่ที่บ้านนะคะ มาแล้วก็คุณแม่ก็กำลังจะเข้านอนแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็คงจะได้นอน
ใส่เอออยู่ในห้องเออนี่
อันนี้ที่นอนคืนนี้นะคะท่านผู้ชม
โอ้โห
ยังไม่ง่วงนอนเท่าไหร่นะคะ ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งอะไรสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะได้ลงพื้นที่วิจัยนะคะ สักประมาณ 9 โมงเช้า
อันนี้เดี๋ยวหนูเอาออกให้เนาะ
นะคะ วิจัย 9 โมงเช้า เสร็จแล้วก็น่าจะเสร็จสักประมาณ เสร็จไปสักประมาณ 9 โมง 10 โมง 11 โมงก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ น่าจะเสร็จนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็น้องสาวก็จะพาไปกินชาบูที่สังขะ เสร็จแล้วก็ถึงจะได้กลับแล้วก็กรอกข้อมูลเสร็จนะคะ ถึงจะได้กลับมานะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ำคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนค่ะ